เปิดตู้เย็นกินน้ำอัดลมจิบเบียร์สักกลมแล้วนอนหลับตารู้ไหมมันเป็นเวลาที่ทำให้ฉันนั้นชื่นใจแต่วันนี้พอเดินเข้ามาก็เปิดตู้เย็นกินให้ชื่นใจ รู้ไหมมันเป็นยังไงหลังจากที่เธอช็อปกลับมา มองดูในตู้เย็นโทฟันของเรามันอันตรธานที่เหลือคือ ดื่มนมแล้วจะทำให้เธอบินได้ใช่ไหม โอ้ ดื่มนมแล้วจะแปลงร่างเป็นวัวแดงได้ไหม โอ้ คงต้องลองเปิดใจเข้าหานม ช่วยบอกให้ผมรู้ที ดื่มนมแล้วมันดี อย่างไร ฟังให้ดีนะครับนี่จะมีชื่อเพลงอยู่นะครับ ดื่มนมเถิดนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ซ่าดื่มนมเถิดนะถึงแม้ว่ามันจะไม่กลืนอยากให้เธอลองสักกึบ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 รับรองร่างกายเธอแข็งแรงเปลี่ยนจากขวดแก้วลองมาเป็นกล่องกระดาษ confirm ฟันธงว่าเธอนั้นจะไม่กัดลองดูสักนิดฉันว่ามันคงไม่ยากไม่รู้จะลองยี่ห้อไหนก็ลอง Thai-Denmark นั่นแหละครับเหตุผลที่เป็นชื่อวงฮะแค่นี้เองครับสั้นๆง่ายๆ มองดูในตู้เย็นโทฟันของเรามันอันตรธานที่เหลือคือ ดื่มนมแล้วจะทำให้เธอบินได้ใช่ไหม โอ้ ดื่มนมแล้วจะแปลงร่างเป็นวัวแดงได้ไหม โอ้ คงต้องลองเปิดใจเข้าหานม ช่วยบอกให้ผมรู้ทีดื่มนมแล้วมันดีอย่างไร มาฟังให้ชัดๆอีกรอบนะครับกลับแล้ว ดื่มนมเถิดนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ซ่าดื่มนมเถิดนะถึงแม้ว่ามันจะไม่กึบอยากให้เธอลองสักกึบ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  เอาใหม่ อยากให้เธอลองสักกึบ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  รับรองร่างกายเธอแข็งแรงเปลี่ยนจากขวดแก้วลองมาเป็นกล่องกระดาษ confirm ฟันธงว่าเธอนั้นจะไม่กะลองดูสักนิดฉันว่ามันคงไม่ยากไม่รู้จะลองยี่ห้อไหนก็ลอง Thai-Denmark กินยี่ห้อ ร้องแทนนะขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอ้ขอบคุณครับก็สำหรับวงผมนะครับก็คงจะรับใช้พี่น้องชาว Thai-Denmark ที่นี่กันแค่นี้นะครับประชาพูดเลยสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
ขอบคุณมากค่ะ ถึงแม้ว่าเสียงจะเพี้ยนแล้วก็ไม่ได้ยินนะคะ
<laughs> ครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอีกครั้งนึงนะครับสำหรับทางบริษัท Thai-Denmark นะครับที่จัดงานดีๆอย่างนี้ให้พวกเราได้มาร่วมสนุกกันนะครับต้องขอขอบคุณมากครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนเดี๋ยวต่อไปเชิญพบกับพี่ๆวง Follow Feel ครับขอบคุณครับ